นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ปฏิรูป เทสวาสะ ปุเพจกตปุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิ เอตัมมังคลมุตตมันติติ ธัมมังโสกจังตโพติณ บัดนี้ อาตมาภาพจะได้ แสดงพระธรรมเทศนา เกี่ยวกับ มงคล38ประการที่ ได้ มอบหมายได้รับ มอบหมายมา มงคลในวันนี้ เป็นมงคลที่4มงคลที่5และก็มงคลที่6มีทั้งหมด3มงคลด้วยกัน ก่อนที่จะ ถึง จะเทศ3มงคลนั้น ก่อนอื่นก็จะได้ กล่าว เกี่ยวกับที่ มีเจ้าภาพมาถวายเพลในวันนี้ เจ้าภาพประจำของเราของวัด mahadhatujetiyaram ของเรา ทุกๆวันอาทิตย์ ก็คงหนีไม่พ้นคุณโยมป้าเนื่อง นนทชัยพร้อมกับครอบครัว และก็ ญาติโยมสหธรรมิกทั้งหลาย ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ นอกจากเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลแล้วก็ ยังมีเจ้าภาพ กันเทศในวันนี้ ก็คือคุณโยม บุญเนื่องเคลอบหรือโยมน้อย คุณสกาวเดือน ชิลี่ นะคุณสกาวเดือนก็ ไม่ได้มานะก็อ้าง เอ่ยนาม ถึงด้วย แต่ถึงอย่างไรก็ตาม การที่ทุกท่านได้ เหินเดิน ทางมา ฟังการแสดงพระธรรมเทศนา ทุกๆวันอาทิตย์ นะก็เริ่มตั้งแต่อาทิตย์ที่ผ่านมา ท่านอาจารย์พระครูวินัยทรทุนถวาย ได้แสดง เริ่มตั้งแต่มงคลแรก นะอเสวนาจะพาลานัง การได้ สนทนาการได้เสวนา กับบัณฑิตนะได้คบบัณฑิตนะคบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล นะ มี สมัย เป็นนิสิตฝึกสอน เด็กชอบแซวกันนะคุณโยม อันนี้ก็ ต้องประทานโทษด้วยที่เอาคำ แซวของเด็กมาพูดให้ฟังณที่นี่ นะเขาบอกว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผัวว่างั้น อันนี้ก็ เด็กก็กล่าวกันพูดคุยกันนะในที่ ธรรมศาลา อาตมาก็เป็นวิทยากร ไป บรรยายให้กับ นิสิตนักศึกษาแถวภาคเหนือ นานหลายสิบปีเช่นกัน ก็ถือว่า เป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์ดร.พระมหาจัญญาก็ได้ ท่านนำทีมไปอบรมนักเรียนตามโรงเรียนต่างๆของภาคเหนือ ทั้งหมดทุกๆจังหวัดในภาคเหนือ นะลงไปถึงนครสวรรค์ ไปถึง สวรรค์ประชารักษ์นะ เป็นวิทยาลัยพยาบาลนอกจากนั้นก็ได้เดินทางมา ฟังธรรมที่วัดอุโมงค์ด้วย นะก็ทำให้ มี สิ่งต่างๆที่ เราได้ ประสบพบเจอได้พูดคุยกัน ได้แสดงธรรมได้สนทนาบรรยาย สิ่งที่ มีประโยชน์มีสาระ แต่ในมงคลนี้ นะ ท่านทั้งหลายก็ถือว่าการที่ได้สดับรับฟัง ธรรมบรรยายหรือการแสดงพระธรรมเทศนา ในทุกๆเรื่อง อย่างในพรรษานี้ก็ถือว่า38ประการ ถ้าขาดมงคลใดมงคลหนึ่งแล้วเนี่ย เมื่อกับเราไม่ได้ฟัง นะ แม้ว่าฟัง ตอนแรก กลับมาฟังตอนท้ายตอนกลางไม่ได้ฟัง เหมือนกับไป ทานมะม่วงไม่ได้จิ้มน้ำพริกปลาหวานของป้าเนื่องนี่แหละ มันต้องได้จิ้มน้ำพริกปลาหวานด้วยฮะ หรือ ฉันผักสะเดา ไม่ได้จิ้มน้ำพริกปลาหวานมันก็ไม่ รสชาติไม่เกิดขึ้น นะ ไม่ใช่ว่ามีผักสะเดาแล้วไปจิ้มกับเกลือเนี่ยมันไม่ถูกแน่นอนฮะ <laughs> มันถูกปากอยู่แต่ว่ามันเค็ม เดี๋ยวมันจะทำให้เกิดความดันขึ้นอีก นะเพราะนั้นมันต้องทำให้ถูก นะ อย่างคุณโยมแขกทำน้ำพริกสตอมาเนี่ยก็ อร่อยเหมือนกันนะอันนี้พูดจากใจเลย เพราะว่าตอนไปอยู่ภาคใต้เนี่ย <laughs> ก็1 พรรษา1 ปีเต็มๆว่างั้นเถอะ นะไปอบรมเด็กภาคใต้ นะไม่ใช่ไปถึงตากใบในไปโน่นนะฮะไม่ถึงสงขลา ไม่ถึงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนั่นหรอฮะ ตอนนั้นยังไม่เกิดเหตุการณ์นี้ แค่ไปแถวขนอมนครศรีธรรมราช พังงาภูเก็ตก็เกินพอแล้วตอนนั้น นะก็ถือว่าเดินสายเหมือนกัน นะ เหมือนกับที่ พระบรมศาสดาท่านได้ ตรัสไว้ว่าถ้า ไปอยู่ณถิ่นใด เมืองใด ตำบลใด จังหวัดใด เขาเหล่านั้นได้พบกับสัตบุรุษ หมายถึงคนดี ก็จะได้รับความรู้ ได้ รับแสงสว่างได้ปัญญา นะ แต่ถ้า ไม่ได้ อยู่ในถิ่นที่ดี เมืองดีตำบลดีจังหวัดดีอำเภอดีเนี่ย มันก็จะเกิดความเศร้าหมองเกิดความวุ่นวาย นะ ก็สิ่งเหล่านี้ เหมือนกับที่อาตมาได้ กล่าวในเบื้องต้นว่า ปฏิรูปเทศปฏิรูปเทสวาสะ ปฏิรูปเทศ เทสะเนี่ยก็คือในถิ่น นะ เทสะปฏิรูปเทศปฏิรูก็คือเหมาะสมสมควรปฏิรูปเทสวาสะอยู่ในถิ่นอันสมควร นะ เหมือนกับที่ญาติโยม ท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่มาอยู่ในถิ่นนี้ นะก็ได้พบสัตบุรุษ ได้พบพระสงฆ์ นะ เราแม้ว่าเราจะเป็นผู้แสวงบุญ เดินทางไปทำบุญนะ วัดต่างๆ แต่ยังในเวสต์พามของเรามีวัด mahadhatujetiyaram อาตมาชื่นชมในการที่ ท่านทั้งหลาย แม้ว่าจะไม่ได้มา นอนที่วัด แต่ได้มา สวดมนต์ทำวัดเย็น ทำวัดเช้า ทำวัดเช้าอย่างกับคุณแอนดรูเทอรี่สาธุอย่างนี้เป็นต้น ทำวัดเย็นก็มีคุณโยมเจ๋วและก็คุณครูภูนสุขคุณโยมวิไลวันโยมน้อย โยม โสภพันธ์นะแล้วก็ท่านทั้งหลายโยมติ๊ก โยมสกาวเดือน หรือป้าเนื่องต่างๆเหล่านี้ ท่านมีเวลาก็ เดินทางมาทำวัดสวดมนต์เย็น นะ มาทำวัดสวดมนต์เย็นนอกจากนั้นทำวัดสวดมนต์เย็นเสร็จแล้วก็ได้ นั่งสมาธิ นะนั่งสมาธิ มีฝรั่งมา ผสมด้วย นะเป็นบางอาทิตย์ ก็ได้พูดคุยสนทนากัน นะคุณครูพูนสุขก็ได้ทรานสเลท ให้กับ ญาติ